สวัสดีครับ กลับมากับเกม Skill Legends EP 2 นะครับ วันนี้เราจะมาโชว์ สาย Hidden Blade สายหลบครับ ก็คือสายปกติของเขาแหละ เขาเป็นสายหลบเนาะ skill เขาจะแรงตามหลบ ถ้าแพ้ก็จะได้หลบเยอะขึ้น อันนี้เราจะมาเล่นให้ดูกันว่าเล่นยังไงให้จบที่1ถึง4แบบชิวๆนะครับ จริงๆก็ไม่ได้จะเล่นสายนี้หรอก แต่ว่าเดี๋ยวรอดูของกันว่าจะได้อะไร อันนี้ก็จะเป็น ชิ้นแรกจะเป็นเพิ่มจำนวนตัวเลือกครับ จาก 3 เป็น 4 ชิ้น 2 เป็นเงิน ชิ้น 3 เป็นฮิวมั้ง อันนี้เป็นชิ้นแรกเป็นลดค่า random skill ครับ อัน 2 เป็นเมื่อซื้อชิ้นที่ 3 ลดลง 40 บาท แล้วก็อันที่ 3 คือเบิกเงินมาใช้ก่อน ไม่รู้จะอันไหนทีโอเคครับ ได้ Energy Collector ครับ จะเพิ่ม skill 2 ทุกๆ turn มันก็จะช่วยทำให้เรา level up ไวขึ้นนะครับ ผมแล้วก็ถ้าเกิดตาแรกเนี้ยถ้าเรามี skill collector เนี่ย เราต้องมี skill ให้มัน up ด้วยนะ มันจะ up อันที่เรามีเท่านั้นนะ ก็คือเดี๋ยวพอ turn หน้ามันจะสุ่มว่าเราจะได้หลบหรือว่าได้คี บวก2ปกติผมเวลาเล่นผมจะตาแรกผมจะไม่ค่อยซื้อเยอะ ผมจะเยาะจะไปลุ้นดูว่าจะชนะหรือแพ้ เพื่อเก็บเงินให้ได้500ครับ ใน turn ที่2พอเก็บ500เพื่อเอาดอกจะได้ดอก turn ละ50 บาท อันนี้เราก็ไปลุ้นกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันต่อให้แพ้มันก็ได้ประโยชน์ก็คือแพ้แล้วจะได้ค่าหลบเยอะขึ้น ยิ่งตาแรกๆเนี่ย ดาบที่จะเข้าเลือดเรามันน้อยอยู่ มันก็ไม่เป็นไรแพ้ได้อะไรเงี้ย แต่จริงๆตาแรกผมก็ไม่ได้อยากแพ้หรอกอุตส่าห์ซื้อ skill โจมตีเพิ่มมา1ชิ้นเนี่ย แต่มันแพ้ก็ทำอะไรไม่ได้ ตอนนี้ก็มีเงิน550ครับ ก็ไม่ซื้ออะไร จากในหน้าจอก็ได้คีมาบวก2นะครับ ก็ ไม่ได้ต้องการเนาะ ต้องการค่าหลบ ตอนนี้เราจะเล่นเป็นสายหลบ หลบหนักๆเลย แล้วก็มีฮิวเลือดนิดหน่อย อันนี้เราก็รอเวลาไปครับ เพราะว่าเก็บเงิน500ก็ซื้ออะไรไม่ได้ เดี๋ยวจะเริ่มซื้อ turn ถัดไปละ ตอนนี้แพ้ก็ไม่เป็นไรครับ โดน1 1 2 1 2ในคนนี้บูบอยเขาชนะมาเขาบวก damage มาเป็น2ละ ถ้าเราชนะเราจะได้บวก damage เพิ่ม ถ้าเราแพ้ damage ที่จะทำคู่ต่อสู้ได้มันจะลดลง เขาอัดของมาแล้วมั้ง มีพิษแล้วเนี่ย มี damage พิษฝั่งเขา เกือบชนะ อ๋อเขามี spike นี่เห็นไหม เขามี เลือดของลูกน้องช่วยกันไว้130เนี่ย spike 130ตัวสีชมพู เริ่มซื้อละ ชิ้นแรกครับ เอาอะไรดี ถ้าดูจากรูปการแล้วน่าจะเอาเป็น base โล่แต่เมื่อกี้กด Attack โล่ก็แสดงว่าจะเล่นสาย Attack อันนี้มี 3 อย่างดีทั้งคู่เลยนะ อันแรกคือทำให้เขาตีธรรมดามิด อันที่ 2 คือได้ดาบกับ speed ของเรา อันที่ 3 คือได้ base Attack ก็คือตีธรรมดาแรงๆเลย เมื่อกี้เอา Attack มิดเพราะว่าเราจะเล่นสายแบบยืนยื้อๆหลบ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 ฮิวฮิวยืนนานๆ อันนี้เป็นน้ำแข็ง แต่น้ำแข็งสายโจมตี ค่าฮิวเขาเยอะมากเลยนะ บวก200แล้วอะ สภาพนี่แพ้สามตาติดเลยนะครับ สู้ใครไม่ได้เลย ใครเห็นก็ว่ายังไงก็ที่8แน่ๆ โอ้อันนี้ไม่ดีเลยนะมี2ทางคือ base shield หรือว่า random ใหม่หรือ refresh ครับ ปกติผมจะไม่ค่อย refresh นะ ผมจะชอบ random ใหม่อย่างน้อยมันก็ยังพอไปลุ้นของได้ เมื่อกี้ได้ค่า dodge มาคุ้มเลย random สวยเลย อันนี้เอาตี heal ครับ อันนี้เป็น dodge พิษ เราเป็นสายหลบ พอหลบเราจะแจกพิษให้ แล้วก็ต่อไปเป็นสาย heal เข้ามา heal คีซะหน่อย ถ้าตีติดคีเราจะได้ heal ทันที อันนี้เป็น dodge โล่ครับ ก็สู้กับตัวพิษก็ดูแล้วก็น่าจะเรียบร้อยอีกรอบนึง น่าจะแพ้ตาที่4 skill เรายังไม่ค่อยมีอะไรครับ ไม่ได้เน้น damage อะไรเลย เป็นแบบแค่ว่า หลบนิดๆหน่อยๆ ยังไม่ได้หลบจ๋าขนาดนั้น ถ้าเทียบกับคนอื่นแล้วที่เขามี heal มี skill damage เยอะๆ เราก็สู้ไม่ได้ มา turn ที่2ครับ เราจะมาเล่น สายแพ้ใช่ไหม เราเล่นสายแพ้เราก็ต้องมีเติมเลือดครับ ซื้อมาเลยครับ กล่องหนังสือ กล่องพยาบาล อันนี้ไม่สวยครับ โลกับสไปคีอะไรเราไม่ค่อยเล่น อันนี้ลังเลครับ จะอัพคิดดีไหม เพราะว่าเรามี skill ที่มันแรงตาม speed บวกคี อันนี้อัพคีมา ต่อไปเป็นดาบพิษ แสดงว่าเราจะเล่นสายหลบฮิวนิดหน่อย แล้วก็ เป็น skill พิษครับ damage เป็น skill พิษ หลบกับ heal เอามายื้อชีวิต นี่เป็นสายโล่ครับ แต่ว่าเงินหมดแล้วเหลือ500ก็เก็บไว้ก่อนครับ spoil คร่าวๆครับ ก็คือเราจะ เอา heal มาเนี่ย ไว้ยื้อตอนท้ายเกม ถ้าเรา ตายช้า คนอื่นจะตายก่อนเรา จะทำให้เรามีโอกาสได้หนึ่งที่ ไม่ได้ที่หนึ่งหรอก ถ้าของแบบเนี้ยทรงของแบบเนี้ย ถ้าที่หนึ่งต้องแบบเน้นเงินเน้น skill อะไรหนักๆไปเลย ถ้าจะเอาที่หนึ่ง แต่ถ้าทรง heal แบบเนี้ย อย่างน้อยอ่ะ ขอสักที่สองสามสี่ก็ยังดีครับ skill ไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นะ skill ตัวเราตาเนี้ย ก็ยื้อไปไม่ให้เสียโอกาสในการลงมาแล้ว ลงมาแล้วก็ไม่มีใครเขาอยากจะเป็นที่5ถึงที่8กัน นี่ random ครับ ได้อะไร frenzy cri ครับ base cri ก็ยังดีได้ cri มาเพิ่มมาหน่อยนึง อันนี้ก็ไม่ได้ใช้ครับ เราไม่ได้เล่นสายน้ำแข็ง ได้ dodge freeze สวยเลยได้ dodge เพิ่มมา อันนี้ตัด heal ไป เหลืออีกหนึ่งชิ้นครับ เอาอะไรดี สายพิษ ไม่ค่อยได้ใช้เลย ไม่ cri ไม่ใช่โล ไม่ใช่ freeze เลย เอาอะไรดี เอาโล่พิษไป เพราะเรายังมีพอมีสร้างโล่นิดหน่อย พอสร้างโล่แล้วมีโอกาสยิงพิษ ก็เหลือ500ครับ เก็บไว้ก่อน อ๋อ แล้วตัวพิษเยอะเลยเนี่ย ตั้งแต่เล่นมายังไม่ชนะใครเลย ใครเห็นก็ว่าที่8จบ turn จบรอบที่6ละ ก็ได้ไปเลย 6 หลบ แพ้6ตาก็6หลบ บวก6ไปเลยครับ กล่องพยาบาลนี่ถ้าเราเลือดน้อยกว่าเท่าไหร่สักนิดนั่นแหละ ผมจับตัวเลขไม่ได้ เราก็จะได้บวกเพิ่ม นี่เราก็อัพหลบ dodge boost ครับ ของดีสำหรับสายหลบ เจอต้องรีบอัพเลย เราไม่ได้เล่น spike ครับ ขอดูหน่อยว่าคนเล่น spike เยอะไหม จะเอาต้าน spike ไหม อ้าว นี่ antidote เลยครับ ต้านพิษนะ คนเล่นพิษเยอะเกิน อย่างที่บอกครับ เราเป็นสายยื้อ สายยืนครับ ก็ยืนหลบหลบหลบ ฮิวขึ้นนิดหน่อย แต่ skill heal ไม่ค่อยมีเลยเนี่ย ไม่มาเลย ครับ เจอพวกเดียวกันครับ ตัวเดียวกัน Hidden Blade แต่เลือดเราเข้าเยอะกว่านะ เข้าสายอะไรกันเนี่ย ชนะครั้งแรกของเราครับ ยิ่งเกมที่ rank สูงๆแล้วเขาจะสู้กันสูสีอ่ะ เราจะเลือดลดไม่ค่อยเยอะเพราะว่าเขาจะผัดกันแพ้พันชนะแต่ถ้ามีบางคนที่แบบ ชนะนำแรงๆมาเลย damage เขาจะสูงมากอันเนี้ยถ้าโดนเจอเขารอบนึงนี่คือเจ็บหนัก ได้อะไรมา ได้โอ้ได้ dodge +2ครับ skill collection skill collector เพิ่ม dodge มาอันนี้เราหลบเวท ตัด heal ต่อไปเป็น skill ของฝั่งโล่ครับเอาโล่อะไรดี โล่ force โล่คีหรือว่าโล่ heal ก็คือเมื่อ heal เราจะสร้างโล่ เก็บไว้ก่อนเพราะว่าเงินเหลือ500ละ ตอนนี้เราอยู่ที่โลนะครับดู ปริมาณเลือด ใครเห็นก็ว่าตายครับ สู้ชีวิตน่าดู โอ้เจอสายโล่ครับสายเกาะคนนี้เป็นพี่เต่าสายเกาะ skill จะเป็นทางโล่หนักๆเราเป็นสายหลบ นี่ทำ damage ไม่เข้าเลยครับดูท่าแล้วจะได้ค่าหลบเพิ่มอีกสักหนึ่งแล้วล่ะ แต่เดี๋ยวจะเข้าตามสูตรแล้วล่ะน่าจะประมาณน่าจะเลือดต่ำกว่า12มั้งจะฮิว2หรือเปล่า เราก็จะพยายามเลี้ยงเลือดไว้ เอ๊ะ ชนะเหรอ ชนะเฉย ดูตอนแรกใครเห็นก็ว่าตาย ดูแล้วเล่นฮิวไหมเอาฮิวไหมเอาฮิวโล่หลบ คาหลบมาอีกโล่หลบ skill พิษมาแล้วครับ ตัวช่วยทำ damage ของเราเอาไหนดี เลือกได้1 skill มันมีมาถึงปล่อยเลย75พิษกับ อีกอันมีโอกาส 50% ที่โดนตีแล้วจะพ่นพิษกลับไป4ก็เลือกเป็นโดนสายโดนตีครับ สายชอบความเจ็บปวด เมื่อกี้เราชนะมาเลือดเราก็ไม่เป็นที่โหลแล้วตอนนี้ เจอบูบอยครับ คนนี้ก็เป็นสายหลบพิษเหมือนกัน เราหลบจ๋าแต่เขาเป็นหลบพิษ ulti เขาจะเป็นยิงพิษออกมา passive ก็จะเป็นมาถึงก็ดูดค่าหลบไป4ก็คือหลบจะห่างกันสมมติเราหลบ40ทั้งคู่พอเจอเขาปุ๊บเขาจะกลายเป็น44เราจะกลายเป็น36มันจะห่าง8ทันที นี่แพ้เลย พิษเขาแรงมาก เขาก็ไม่ได้แรงมากหรอกแต่เราเบา เราไม่มี damage เอง อันนี้ก็เป็น เรียน skill ซ้ำเบิกเงิน แล้วก็ refresh ครับ เอาอะไรดีไม่เอา นี่ Healing Gem ครับ เมื่อเรา refresh 3ครั้งเราจะได้ heal 2นี่แหละทีเด็ดที่เราจะเลือกมา ใช่ เอามายื้อชีวิต เราก็คอย heal ตัวเองไปเรื่อยๆครับ heal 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 ไป นี่ยื้อไปเลย พอเราดูทรงแล้ว โอ้โห skill ตานี้เราไม่ดีเลย ไปเลือกเงินเลือก refresh หา skill ดีๆ คงสู้เขาไม่ได้หรอก เอามา heal ยื้อชีวิตเลย นี่ up หลบครับ ให้ดาว up ไวๆ สไปเราไม่ได้เล่นครับ ไม่มี skill เสอะอะไรที่เราจะเล่นได้เลย random ได้ base freeze ครับ base attack freeze ตีมีโอกาสติด frost เราไม่ได้สายตีเนาะก็เลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันนี้เงินหมดครับรอไปก่อน ก็เหลือเป็น เมื่อฮิวจะพ่นพิษใส่กับเมื่อตีเราจะตีติดมีโอกาส 30% ที่ติดพิษเพิ่มไปบวก 10 แล้วก็ยิงพิษทุกวิ เจอน้ำแข็งครับ ดีนะเราไม่ใช่สายตีเลยไม่ค่อยกังวลเรื่องฟอสเท่าไหร่ ฝั่งนู้นถ้าเป็นสายน้ำแข็งก็คือค่าฟอร์จะคูณ2นะครับ ความหนืดของมันเนี่ย แล้วก็ ulti ก็จะ ติด stun ได้ เขามีท่าน้ำแข็งเกาะละแรงจัดเลย ulti เขาก็แรง มีเงิน 1,000 ได้ base attack มาบวก2ครับเมื่อกี้ base attack level up พอดีได้ตีเร็วขึ้นนิดหน่อย เราเอาท่าผิดไปต่อไปท่าหลบครับเอาอะไรอ๋อเป็นหลบคีทำ damage นิดหน่อย ต่อไปเป็นท่าคีครับเอาอะไรดี ก็เป็นตีคีติดพิษ อันนี้เป็น skill ฟังหลบ ก็ได้หลบบวกโล่ไปถ้าเราหลบได้เราก็จะสร้างโล่ขึ้นมา เงินเหลือ670ครับ โอ้ซื้อไปเลยตีพิษไปเลย เอาไงดี เหลือเงินไว้สักหน่อยไหมสัก400แต่เอาจริงๆแล้วผมพลาดนะผมไม่ได้ refresh แต่ช่วงแรกเนี่ยผมไม่ได้ refresh เลย จริงๆมันควร refresh ให้เลือด heal อะทุก turn เลือดมันจะได้เยอะๆเยอะกว่าตอนเนี้ย แต่ผมเนี่ยผมลืมผมซื้อตั้งแต่ผมซื้อมาเนี่ยตั้งแต่ turn 10 turn 11 turn 10 turn เดียวเนาะผมลืม ไปว่าต้อง refresh ตอนผมหยิบมาผมไม่รู้ว่ามันได้ turn ละครั้งเท่านั้นนึกว่ากะว่ารีสัก10 10 3 9ทีได้ heal 3รอบอะไรเงี้ย ตอนที่อัดคลิปอะครับ มารู้ตอนท้ายเกมว่าอ้าวไม่ได้นี่นา ตอนนี้เราก็รีไปละ เอาไงดี ฮิวไหม lifesteal เพิ่มฮิวซะหน่อย แล้วก็อันนี้เป็นสายโล่เอาอะไรดี เพิ่มความแข็งของโล่ไหม ไม่เอา ไม่เล่นโล่ random ทิ้ง ได้ Freeze Antidote ครับ Freeze Antidote ทำให้เราโดนน้ำแข็งเบาลง เงินหมดครับรอไปก่อน พยายามเหลือเงินไว้ให้ได้500ครับ จะได้ เงินเยอะๆ ถ้าเราเหลือเงินแล้วเราชนะได้แล้วก็ถือว่าเราคุ้มละ เจอสายพิษครับ พิษจ๋าๆเลยคนนี้ แต่ passive ทำให้พิษแรงขึ้น2เท่า ulti จะเพิ่มปริมาณพิษเราชนะแล้วครับ ในที่สุด พลังพิษของเราก็ออกผล หลบไป27ครับ หลบไปเยอะจัด ถ้าดูจากแต่ต้นมาตอนท้ายครับ จะรู้ว่า skill หลบเราก็ไม่ได้ดีเลยนะ คือ skill base dodge ของเราอะแทบไม่มาเลย ทางที่ดีควรจะแบบรีบ up ให้ตันไวๆครับ มันจะได้แบบหลบเยอะๆ บวก21อย่างนี้เป็นสาย attack เราไม่เล่นเนาะ แล้วเงินก็เหลือ500พอดีรีทิ้งซะหน่อยยังไงก็ไม่เล่นอยู่แล้ว เหลือ510 up heal เพื่อเอาให้มัน level up ครับ อ๋อ up หมดเลย เอา up ให้หมดเลย อันนี้คือช่วงเวลาหนีตายแล้วครับ เจอ Hidden Blade เหมือนกัน อุ้ย คนนี้เขามีคีสีทองและ skill มาถึงยิงระเบิดตุ้ม HP 30% ทันที แต่เรามี heal ครับ damage เรากลับมาแล้ว เลือดเรากลับมาแล้ว แล้วเราก็พ่นพิษไปเรื่อยๆชนะ ฮิวกันหนักหน่วงมาก ถ้าเขาตีเร็วๆ เราจะได้หลบเยอะ เราก็จะได้หลบฮิวหนักๆ มาครับ refresh ทิ้งเลย อันนี้ใส่น้ำแข็งไม่เล่น ฮิวกลับมา หลบฮิว อันนี้เป็นสายฮิว เอาอะไรดี ก็เป็น regen 10 ทุก 0.8 วิ อันนี้สายพิษ เอาอะไรดีก็มาถึงก็เปิดพิษก่อนเลย อันนี้ก็สายหลบ หลบฮิว เข้าสายพอดี หมดเกลี้ยง แต่ก็ยังไม่มี skill ที่ต้องการจริงๆนะครับ เอาละครับ เริ่มเอะใจว่า เอ๊ะ ยังไงนะ เราลืมรีเลือดหรือเปล่านะ ดูไหมครับจากที่ดูเลือดเราเห็นไหมเรา ก็ยื้อได้นิดๆหน่อยๆชนะบ้างแพ้บ้าง คอยฮิวเลือดตัวเองไว้ มันจะทำให้เรามีโอกาสยืนได้อยู่เป็น4คนสุดท้ายได้ครับ ถ้าอยู่1 ถึง 4อ่ะจะได้แต้มแน่ๆละที่5จะไม่เสียแต้มมั้งถือว่าเสีย10แต้มนี่แหละ แต่จะ6 7 8เนี่ยเสียเยอะเลย ชนะครับ ของก็ไม่ได้ดีแต่ชนะเฉย สายฟีดไม่เล่นนะครับ จริงๆเราไม่ควร random แล้วนะเราควร refresh แทน แต่ตอนอัดคลิปว่าผมไม่ทันเอะใจ เอาไงดีอ๋อไม่ซื้อครับเก็บตังค์เผอิญว่าชนะติดต่อกันมาไม่ยอมซื้อและไม่ยอม refresh ซะด้วยเนี่ยแหละที่ผม ไม่ทันเอะใจไงว่าควรจะต้อง refresh ทุก turn ถ้าใครที่มาดูคลิปแล้วอยากเล่นสายนี้บ้างนะครับสายฮิวยื้อชีวิตเนี่ยอย่าลืมนะครับถ้ามี Healing Gem เนี่ยอย่าลืม refresh ทุก turn นะครับ ไม่งั้นผมคงยื้อได้นานกว่านี้กว่าจากที่คลิปเต็มตรงเนี้ย น้ำแข็งหนักมาก damage นี่ไปไม่ถึงเลยครับ อาศัยว่าเขาตีเร็วครับตีเข้ามาทีเราหิวสู้ เป็นไงบ้างจะหลบหลบอึ๊บอึ๊บ อึ๊บ เกือบชนะแล้ว เป็นไงฟิต ทำยังไงต่อดีครับ random ได้ heal เพิ่มไหม lifesteal เพิ่มไหมถ้าเมื่อกี้เราฮิวเยอะขึ้นกว่าเดิมนี่เราอาจจะชนะนะตาเมื่อกี้ แล้วก็ฮิวหลบพิษ refresh 1โอ้ยตีดูดเลือด อ้าวตัด heal เลย refresh 2น้ำแข็งไม่เล่น refresh 3ได้ heal บวก2คอยดูดาบคู่ต่อสู้ไว้ครับว่าเขา damage กันเท่าไหร่ เจอสายพิษส่วนใหญ่คนตอนนี้ส่วนใหญ่น่าจะมี skill ทองเกือบหมดแล้วมั้งเนี่ยมีผมเนี่ยไม่ค่อยมี skill ทองกับเขากันสักที คนอื่นนี่ได้ skill ทองกันตั้งแต่ up เวล3เลย up 3ดาวกันแล้ว ผมนี่แทบจะการันตีดาวที่4ตลอดเลย อย่างนี้พลังพิษครับโอ้โหเราชนะเฉยเลย หลักๆคือเราควรเลือกไว้ประมาณ3 skill ที่เราจะเล่นนะครับ ว่าเราจะเล่นประมาณ skill ไหนบ้างที่เหลือเป็น skill เสริมๆไป อย่างผมเล็งไว้ก็คือ หลบนำ heal กับพิษตาม ก็คือถ้าเจอพร้อมกัน3ตัวเงี้ยก็คือจะเอาหลบก่อน อันนี้ก็โล่แข็งสักนิดนึง อันนี้ skill ยิงตามเปอร์เซ็นต์ของ healing ครับอันนี้ขั้นแรกก็ยิง 25% อย่างเมื่อกี้ถ้าเรายื้อกับเขายันกับตัวน้ำแข็งยัน 5,000% ไอตัวนี้จะยิงเท่าไหร่ 1,200 ไหมประมาณ 1,200อันนี้ก็หลบฮิวหลบเขาไว้อะ แล้วเราก็ refresh ครบ3ครั้งละได้เลือดบวก2ตอนนี้เป็นเลือด14แล้วครับเริ่มไหวตัวทันละว่าควรต้องฮิวบ่อยๆเห็นไหมมีคนใกล้ตายละเราก็แพ้บ้างชนะบ้างละ ยื้อให้คนที่เขาแบบ ของแน่นๆดีๆที่น่าจะได้ที่หนึ่งชัวร์ๆเนี่ย <laughs> จัดการให้ นี่ไงเนี่ยเดี๋ยว คนที่ชื่ออาร์ดอนเนี่ยแพ้ไปละ โดน damage 7เลือดมีแค่2เนี่ยแพ้แน่ๆเนี่ยของเราแพ้เราก็ เลือดลดเดี๋ยวเราฮิวสู้เอา อันนี้เมื่อเราเลือดต่ำกว่า12เราก็จะฮิวบวก2แล้วเดี๋ยวเรา refresh 3ครั้งเราก็จะฮิวอีก2ที่ลบ4เมื่อกี้ก็คือแทบไม่มีผลเลย เรียบร้อย refresh ครบแล้วก็ antidote สักหน่อยหนึ่ง แล้วก็เอาเป็นดาบหลบครับเราจะทำหลบให้ครบ40แล้ว มีพิษมา ป่วนปริมาณเงินเราอีก เป็นพิษฮิวครับได้2 skill ต้องการแล้วก็พิษหลบเอ้ยฮิวหลบ อ๋อลังเลกับเรื่องเงินครับเงิน500โอ้แต่เราจะแพ้อีกแล้วนะ ต้อง up แล้ว อีกนิดนึงจะได้ skill สีทองแล้ว เจอตัวน้ำแข็งครับ อีกฝั่งน่าจะเจอตัวพิษเลือด30เก็บแน่ ของเขาน่าจะแน่นน่าดูเขาไม่แพ้เลยอะเลือดเขาเต็มเลย ส่วนเรานี่สู้ชีวิตน่าดู ถ้าน้ำแข็งเกาะเขาน่าจะแพ้น้ำแข็งกัดของเขาน่าจะแรงมากแล้วเนี่ย น่าจะฮิวสู้ไม่ไหว โอ้โหแล้ว ulti อย่างแรงครึ่งหลอด ulti เอาคีแทบทุกนัดเลยโอ้โห มันสาย ulti คีนะครับเนี่ย คีอย่างแรง อัพหลบซะหน่อยได้แล้วสีทอง ก็คือเมื่อเราหลบมีโอกาส 50% ที่จะสะท้อน damage ที่หลบได้เนี่ยกลับไป แต่ก็ต้องอยู่ในเงื่อนไขที่เราหลบได้ก่อนนะ แต่ถ้ายังไม่มี base dodge เนี่ยดูยังไงก็แหลกแน่นอน อันนี้เดี๋ยวเก็บเงินไว้ซื้อตัว Healing Damage ครับ ยังพอยื้อได้อีก turn ครับ damage เขายังไม่หนามากยัง มากสุดประมาณ7เรามี13ทนได้2ทีมั้ง ว่าแล้วกระโดดซะเลย ตอนนี้หวังแค่ว่าให้ตัวน้ำแข็งเขาโดน ที่1เก็บไปก่อน แล้วเราก็จะมีโอกาสได้ที่2พิษก็แรงเกิน นี่ขนาดเรามีต้านพิษตั้งเวล2เวล3แล้วนะ ครับสายขีไม่เล่นก็ refresh ออกแล้วก็เลือก heal ฮิวไหนดี ตีไม่ไหวแล้ว heal แบบทำปกติเลยแล้วกัน อ้าวยิงขั้น3แล้ว refresh อีก1ทีเอาเลือดหมดเกลี้ยง ตอนนี้คือเราเลือด10ครับยังพอยื้อได้อีก1ตาครับ แต่ดูท่าแล้ว น้ำแข็งน่าจะกลับมา comeback แล้วล่ะ ชนะตัวพิษได้ด้วยเมื่อกี้ ตอนนี้เราต้องหาต้านพิษกับ skill heal เพิ่มนะ heal เราใกล้4ดาวละ น้ำแข็งเขาแรงมากเลยนะตอนนี้ ฮิวไม่ทันเลยครับฮิวไม่ไหวเลย damage เราไม่มีเลยครับ เลือดเหลือ4เอา heal ครับ refresh 1ที เอาหลบไหมแล้วก็ refresh อีก1ที ได้พิษเพิ่มมา ไม่เอาพิษเผื่อว่าได้ heal ได้ heal เพื่อ up สีทองโอเคเงินเหลือก็ up ฮิวอีกสักหน่อย หมด ไปลุ้นกันครับ ว่า2ทองเราจะพอสู้ไหวไหมน่าจะไม่ไหวแหละไม่มี damage เลย เนี่ย เราไม่ได้ base dodge เลยมี base dodge ขั้น2เองฮิว หลบเราน้อยมาก ไปครับเจอสายพิษ หวังว่าเราจะสะท้อน skill แรงๆเขาได้บ้างนะ โอ้แต่ฮิวไม่ขึ้นเลยอะ มาแล้วเอ้ยฮิวขึ้นไปฮิวขึ้นไปโอ้โห พอได้ลุ้นครับพอได้ลุ้น ฮิวส่วนขึ้นไป ฮิวก็เต็มแล้ว ต่อไปเป็นสายพิษไหมเราต้องไปสายพิษต่อ สายดาบเราไม่ได้เล่นเบ็ด ไอ้ดอทบูทมาแล้วโอ้ยกันพิษก็ อัพเต็มแล้ว แต่ตอนนี้เราไม่มีอะไรกันน้ำแข็งได้เลยเนี่ย เราไม่ได้อัพสายน้ำแข็งเลย แล้วก็เลือดเหลือ10เขาก็ตีเข้ามา10เนี่ย ถ้าแพ้ตานี้ก็คือ แหลกแน่นอน เข้าแบบ10เต็มเต็ม10เต็ม10น้ำแข็งแน่นๆ มาแล้วครับ damage เขาเริ่มมาแล้ว เรียบร้อย ได้ที่3ครับผม สายยื้อชีวิตเป็นยังไงบ้างครับ ลองเล่นกันดูนะครับ ก็เพลินๆดี โอเคครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ